ท่านด้วยนะคะ ก็อยู่กับเกมเกมเมอร์อีกเช่นเคย วันนี้ก็อยู่ในเกม Minecraft นะเดี๋ยวดิมันบันทึกเลย โอเคนะเราจะใช้สิวันนี้นะก็อยู่ในเกมแคมนามมาก็โอเคอยู่กับเกมเมอร์นะคะเป็นเจ้าของเซิร์ฟอีกแล้วนะไม่มีทางจะใครจะเป็นเจ้าของเซิร์ฟได้เกมเกมเมอร์ถ้าใครชอบก็เล่นเซิร์ฟนี้ได้ก็คือเซิร์ฟจีบแล้วก็ถึงแต่งงานนะคะ ในเวลานี้วันเสาร์วันอาทิตย์นะคะเราเร็วเข้านะเราจะไม่ได้เล่นนะเราไม่ได้หยุดแน่ๆพรุ่งนี้เขาไม่ได้หยุดวันจันทร์น่ะวันจันทร์ต้องไปเรียนเข้าใจไหม ตอนเนี้ยรอคนอื่นอยู่ไม่เห็นสนุกเลยเกมไหมครับพูดจริงนะ มันก็ไม่อยากเล่นอะไรสักหน่อย เดี๋ยวเล่นมาแล้วก็สนุกเองอะเนาะเซ เอ็มพาย เราไม่น่าเล่นให้เราน่าจะเล่นให้สมใจอยากมั้ยเนี่ย เราจะเล่นให้สมใจอยากถึงสี่ทุ่มอะ โห ขนาดเขียนดีครับยังเขียนผิดเลย ไอ้เขียนนานมากเลย โห สะกดว่าสะกด ดีนะที่มันมาไม่ทัน ดีนะมันมาทันที่เราถอดชุดพอดีอะ เฮ้ย นี่ แล้วมันไอ้ไปไหนอะ เซ เอ็มพาย เซ เอ็มพาย นั่นมันจะตามเราไปทำไมหรอ เฮ้ย เซ เอ็มพาย เซ เอ็มพาย เซ เอ็มพาย อุ้ยตายแล้ว ตกใจหมดเลย น้องแกล้ง อุ้ยตามเขาทำไมเนี่ยฮะ มีแค่เขาคนเดียวที่เป็นผู้หญิงใช่ไหมเนี่ยฮะ โอ้ตาย เซ เอ็มพายเซ เอ็มพาย เซ เอ็มพายเซ เอ็มพาย ที่เวลาจะเจอเพราะคำหนึ่งคำที่รัก ไม่อยากจะเธอไม่ไป ดีมากรูด ทำมันเลย เฮ้ย เดี๋ยวมันขยับไม่ได้เอ้ย ขอบคุณค่ะลูก เดี๋ยวมึงเอ้ยมึง เซ เอ็มพาย โอเคแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง อย่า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  มึง จะแก้กลับแกมึงไปไม่ทันมั้ง อ้าว น้องสาวไปไหนมาจ้า ให้พี่ไปสักไม้ ผมมีอมให้แชมป์เราก็พินไม่คิน ไอให้มาไทยแล้วช่วงนี้ นี่ไม่นี่โอ้โหสวยมากเลย ที่นี่ก็ไม่ได้ทำอะไรนะโดนลาบหมดเลย เราไม่ได้มาทันเนี่ยเซมบี้ตายไปแล้วโอ้ตายแล้วสำหรับหน้า อุสเกล บอกว่า300แต่เดี๋ยวนี้มันจะมีว่าสมปรับ โอ้โอ้ one two one two three four โอ้ข้าวเต็มนั้นเลยไม่มีใครเก็บเงียบกูแดกแป๊บ อยู่ตรงนี้รอแต่ใจ มีคนที่ห่างใจ มีหลุมศพคนตายไป3คนนะในเอ็มบีนี้นะ อยู่ตรงนี้ผู้รอแต่เธอ หอคำนี่มีคนไทยเนี่ยตรงเนี้ย ลาก่อยนะคะเป็นคนลาก่อยนะคะเป็นยามของที่นี่นะลาก่อยนะเขาไม่มาสักทีนะก็เลย พิสูจน์ว่าเขาลาก่อยไปแล้วนะ The Blaster Wayne อยู่ตรงนี้เพื่อรอแต่ใจ เพราะเอ้ยโอ้ยตกใจหมดเลย มึงจะเข้าหรือจะออกกันแน่นี้ ต่อ เป็นหนึ่งคำของพ่อที่ทำหายไป อยู่เลือกที่จุดวัน เบียร์จะร่อนอยู่วันนี้เช่นกัน กอง คือคำของพ่อให้เราแสนไกล เลือกทั้งเลือกในจังหวัดนี้เลือกทั้งลูกไว้วันที่แสนไป ตอนนี้12แล้วเหรอโอเคนะก็ เราเดี๋ยว โอเคนะก็สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ Subscribe เพื่อติดตามคลิปใหม่นะคะบ๊ายบายเย้